เรื่องอาหารคาว
มันก็ต้องอยู่ในที่คาวๆเช่นถังขยะ
ขอแวะเก็บใบกะเพราแป๊บ
เก็บยังไงให้ดูแบบมืออาชีพ
เก็บแล้วก็วิ่งหนีเข้าบ้าน
สำหรับมื้อดึกในคืนนี้
เสนอเมนู
กระเพราปลากระป๋องไข่เยี่ยวม้า
ขั้นตอนแรกเราก็ทำท่าตำกระเทียมแบบเชฟอิตาลี
โขลกกระเทียมสัก40ทีก็น่าจะพอ
35 36 37 38 39 40พอ
จากนั้นก็โยนพริกแห้งลงไปโขลกให้ละเอียดพร้อมกับกระเทียม
พอทุกอย่างละเอียดดีเราก็ทดสอบความเสียวฟัน
โอ้ยเสียวจี๊ด
พอล้างกะเพราเสร็จเราก็จะมาปอกไข่
โดยใช้ตำรามายากล
โอ้น้ำมนต์นิ้วหนึบหนึบหนึบนิ้วเหนียว
แน่
งงอะดิงงคนดูไม่งงคนภาคอะงงตามด้วยการเปิดปลากระป๋องตาหกแม่ครัว
สามแม่ครัวไปใช่เหรอวะ
มันมี2กระป๋องก็6ไงไฟ
แล้วก็เปิดเตาแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมัน
พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็บรรเลงพริกกระเทียมให้เราตามมาไว้ลงไปพริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่ปลากระป๋อง
พอ ปลากระป๋องเราจะใส่แค่เนื้อปลาข้างในกระป๋อง
บางคนเข้าใจผิดใส่เนื้อปลาเสร็จแล้วโยนกระป๋องตามลงไปด้วย
แล้วเราก็ใส่ไข่เยี่ยวม้า2ใบลงไป
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอย
ซอสฝาเขียว
แล้วก็ซีอิ๊วดำ
ตามด้วยน้ำปลาตาคนแบกขา
พอมีกลิ่นอโบจะมะลอยขึ้นมาเราก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลหน่อย
ผัดต่อไปสัก2ทีแล้วก็ใส่ใบกะเพราคลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วก็มาตักใส่จานสมัยคุณย่าอายุ17สีสันผัดกะเพราปลากระป๋องไข่เยี่ยวม้ามันก็อโบจะมะน่าโดนอยู่นะเรื่องรสชาติบอกเลยแจ่มเด็ดดวงทะลุทะลวงลำไส้
ว้าว